น่าจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราทายถูกด้วยค่ะโมเดลเอ้าแกอยู่ อันนี้ก็เป็นโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือเป็น สามสิบ สามสิบ สี่สิบปะเอ้ยไม่ใช่สิ
ฮะ อะไรสามสิบสี่สิบ
อ้ายขอโทษนะคะทุกคนค่ะ เราจำไม่ได้แล้วค่ะเราความจำสั้น
ไก่ล้มมาเพื่อน เพื่อนไก่ล้ม
ไก่มันก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ใครก็ไม่รู้มือบอลนะคะ ไปแกะไก่เล่น นี่ค่ะไก่
พีทไง นี่ไงพีทหลักฐานคามือ
อะไรก็กลับไปวาง
หัวเป็ดขาด เอ้ย หัวห่านขาด
ก็โรงเรียนเรามือบอลนะคะ ก็จะเป็นนี้นะคะ
ไปด้านบน ด้านบน ด้านบน
ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกอะไรก็
กล้องไม่โฟกัส โอเค
อืมเป็นพวกอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไม่เคยกินนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ
สบู่ฟักข้าว
สบู่ฟักข้าวอันนี้แก สบู่ฟักข้าวนะคะ
อืม
มันก็สบู่โง่แล้วค่ะ ไม่ต้องเสียใจ
โอ้เจ็บ
สมน้ำหน้าค่ะ
เอา อันนี้ละเพื่อน
อันนี้ก็เป็นพานเสมือนจริงนะคะ อ้อยเหนื่อย
มีนกด้วย ไม่ใช่
เป็นพานเสมือนจริงค่ะเป็นเพื่อความจิ๋วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำน้ำยาถูพื้นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำ แล้วก็ แอล เอ สี่สิบ นะคะ แล้วก็หัวเชื้อชมพูนะคะ แล้วก็
โอ้นี่คือรู้หมดเลยใช่ไหม รู้เองใช่ไหม
ไม่ค่ะ ในนี้มีเขียนค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือหม้อ แล้วก็ภาชนะสำหรับคน แล้วก็แก้วนะคะ
มาด้านล่าง
ด้านล่างถ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ด้านล่าง ยัง
ด้านล่างนะคะก็จะเป็นผ้ากระเพาะไข่ดาวเสมือนจริงนะคะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำงาน knitting นะคะ
กรุณาแปล
knitting I don't know too ค่ะ
<laughs>
แล้วก็งานปั้นดินค่ะ
ตัวอย่างงานปั้น และอันนี้คือของที่พีทโปรดปรานใช่ไหม
คือ ไม่ค่ะ เราเรากินได้เป็น
อ้าว มันคือ
มันน่ามันมันน่าจะเป็นผัดไทยนะคะ เราไม่รู้จัก
ใช่ผัดไทยเขาชอบอยู่ โอเค แค่นี้